ตามติดชีวิตดาววันนี้มาตามติดนักร้องหนุ่มสุดฮอตขวัญใจมหาชนบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วค่ะ ซึ่งวันนี้จะตามหนุ่มบี้ไป meet and greet ส่งความสุขสนุกณบัด now แจ่มว้าวโดนใจในงาน Honda Click 125i ไม่แรงเต็ม beat Meet and Greet with บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ โดยงานนี้นะคะหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ก็ขอขึ้นเหนือล่องใต้ไปส่งมอบความสุขแบบจัดหนักอีสานที่ลานอีเวนต์ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดขอนแก่นเป็นที่แรกไปแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
นั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
ก็ถือว่าเป็นความสนุกสมการรอคอยจริงๆเลยนะคะ เพราะแฟนคลับชาวขอนแก่นได้ร้องและเต้นตามกันจนลืมเหนื่อยไปเลยละค่ะ และก็ยังคงส่งความสุขสนุกณบัดนาวกันอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยงานนี้หนุ่มบี้ก็ขอมากระจายความสุขให้กับแฟนๆทางภาคกลางได้สนุกกัน ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาแกรนด์พระราม 9 เมื่อวันเสาร์ที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ สำหรับชาวกรุงเทพก็เต็มอิ่มไม่แพ้กันค่ะ ที่งานนี้ได้มาปล่อยสเต็ปออกลีลาแดนซ์ไปกับจังหวะสนุกๆที่หนุ่มบี้นำมาฝากกันค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะหนุ่มบี้ยังมีเกมสนุกๆพร้อมของรางวัลมามอบให้กับแฟนๆด้วยละค่ะ
แรงเต็ม Honda Click ยังไม่ใช่พูดเลย Honda Click 125i ใหม่ แรงเต็ม มีการขยับปากเล็กน้อย ไม่ไหวลงมุดดินได้
แจมแจดำแจมว้าวณบัดนาวนั้นโดนใจ
และหลังจากที่หนุ่มบี้ส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆได้สนุกสุดมันกันแบบเต็มอิ่มไปแล้วทั้งสองภาคนะคะ หนุ่มบี้ก็ขอแพ็คกระเป๋าตีตั๋วล่องใต้ไปที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อคลายความคิดถึงและเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวภูเก็ตในงาน Honda Click 125i ไม่แรงเต็มบีท Meet and Greet with บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ งานนี้ตามติดชีวิตดาวก็ไม่พลาดตามไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยจะเป็นยังไงต้องกลับมาชมพร้อมๆกันช่วงหน้านะคะ กลับมาช่วงนี้นะคะตามติดชีวิตดาวขอบินตรงไปที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อตามมาเก็บภาพบรรยากาศความสนุกที่หนุ่มบี้มา meet and greet กับแฟนๆชาวใต้ในงาน Honda Click 125i ไม่แรงเต็มบีท Meet and Greet with บี้สุกฤษฎิ์ที่ลานต้นปาล์มศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ไงไม่รู้อยู่คนเดียวมันเกิดเหงาใจเหงาใจ
เมื่อมาถึงจังหวัดภูเก็ตนะคะภารกิจแรกในวันนี้หนุ่มบี้ก็มาให้สัมภาษณ์ที่คลื่นวิทยุและก็มาพบกับแฟนๆชาวภูเก็ตค่ะ ก่อนที่หนุ่มบี้จะมาให้สัมภาษณ์ที่คลื่นวิทยุก็มีเหล่าแฟนคลับชาวภูเก็ตมาให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นนะคะแต่แฟนคลับที่สะดุดตาตามติดชีวิตดาวก็เป็นสาวน้อยน่ารักคนนี้แหละค่ะที่ขออุ่นเครื่องก่อนเจอหนุ่มบี้ด้วยการชมมิวสิกวิดีโอเพลงนับบัดนาวค่ะ
อืม ไหนโชว์วิดีโอให้ดูหน่อยว่าดูอะไร อืม เพลงอะไรบอกหน่อย
หน้าบัดหนาว
เออชอบไหมชอบไหม
แหม ชอบทุกเพลงเลย
ชอบเพลง เต้นได้ยังเพลงเนี้ย <laughs> ดูบ่อยไหมดูบ่อยไหม
บ่อย แม่เอาไอโฟนมาให้ทุกทีหนูดูทุกที
จริงเหรอ
แจดำแจมว้าวณบัดนาวนั้นโดนใจ
แหมก็เรียกได้ว่าหนุ่มบี้เป็นขวัญใจเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ที่ทำเอาเซอร์ไพรส์หนุ่มบี้แบบสุดๆนะคะก็เห็นจะเป็นกลุ่มแฟนคลับชาวภูเก็ตที่มารอต้อนรับพร้อมกับบูมเพลงใหม่ล่าสุดคนเดิมของเธอนี่แหละค่ะ
อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไร อะไรที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้
ได้ครับ อ๋อเมื่อกี้ชาวภูเก็ตอยู่หน้าตอนแรกอย่างดีมากร้องเพลงคนเดิมของเธอแล้วก็จบท้ายด้วยเป็นภาษาใต้รักพี่บี้อย่างแรงนะ น่ารักมากครับเนี่ย เรารออยู่หน้าที่เดี๋ยวต้องใส่แอบฟังวิทยุกันเดี๋ยวตอนผมสัมภาษณ์
ครับตอนนี้บี้อยู่กับเราในห้องส่งเรียบร้อยแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นทีเดียวนะครับสวัสดีบี้ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีซันชายเรดิโอครับ
นะครับ ครับวันนี้เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆช่วง 10 โมง
ผมมาถึงเมื่อเช้าเองครับประมาณ 10 โมงเช้า
แต่โอเคนะดูหน้าตาสดใสด้วยนะครับทำงานหนัก
โอเคครับก็นอนหลับมาอยู่ในเครื่องนอนหลับมาแล้วก็ตื่นมาก็ทำงานเลย
ก็พอจะได้พักผ่อนบ้าง
Look like love พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love ขยับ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 อยากบอกว่า love เลยละมัน
สวัสดีครับผมดีเจพุทธจาก Sunshine Radio นะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่บี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมห้องส่งของเราด้วยแล้วก็ได้พูดคุยกันสดๆที่ Sunshine Radio FM 96.75 MHz ที่จังหวัดภูเก็ตของเรานะครับความเป็นธรรมชาติของบี้มั้งครับ ถ้าคนที่ไม่เคยเจอบี้เนี่ยอาจจะคิดว่าบี้เป็นศิลปินแล้วก็อาจจะมีอะไรเหมือนกับอะไรกั้นๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่พอได้มานั่งพูดคุยเผชิญหน้ากันเนี่ยก็รู้สึกว่าบี้เป็นธรรมชาติมากแล้วก็ตอบออกมาจากข้างในจริงๆก็เหมือนคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นศิลปินอะไรครับถามอะไรตอบอะไรก็ตอบด้วยความรู้สึกจากใจจริงๆนะครับอันนี้ประทับใจมากๆเลยทีนี้ก็ได้ถามบี้อยู่เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยคิดยังไงทำไมถึงได้ขวัญใจมหาชน4ปีซ้อนนะครับบี้ก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะครับแต่ว่าอย่างผมเองเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่านอกเหนือจากแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วเนี่ยก็คือความเป็นธรรมชาติของบี้ความน่ารักของบี้แล้วก็การ entertain นะครับที่สำคัญความสามารถของบี้ด้วย
อยากบอกว่า love เลยละมัน love เลยลุกแล้วก็แลกกันเลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ให้รู้ไป Love love you baby เพราะเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ
ครับแล้วก็วันนี้นะครับภารกิจของผมเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีเยอะให้ติดตามครับ
ขยับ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 อยากบอกว่า love เลยละมัน love เลยลุก
อย่างแรกอ่ะ
สนุกที่หนุ่มบี้สุกฤษฎิ์นำมามอบให้กับชาวภูเก็ตจะเป็นยังไงห้ามพลาดนะคะ